เอาสวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ 11
เอ
ตุลาคม ปีหดๆนะครับ มีอะไรออกนี่เลย นี่
อ่าเท่มาก
นิวไดบัดดี้ไฟ เขาเรียกว่าเซิร์ฟไทยทำเองเว้ย
ใช่ครับ
ไทยเปิดเซิร์ฟเองนะครับ
ใช่ครับ
หลังจากญี่ปุ่นจบ ญี่ปุ่นก็จบออกแค่ SP03 แล้วก็ชิน
CPT
CPT03 เรียบร้อยจบ
ใช่ครับ
เขาก็เลิกออกเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ไทยไปซื้อลิขสิทธิ์มา ไทยไปซื้อมาทุกอย่างเลยเขาบอกใช่ไหม
ใช่ครับ
ซื้อทั้งการ์ตูน ซื้อทั้งการ์ตูนคือแอนิเมชัน
ใช่ครับ
แล้วก็มาเสริม เวลาดูไปก็จะมีเสริมใช่ป่ะ
ใช่ครับมี
มันมีเสริมแบบกดเข้าไปตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
อ่า อืม
แต่ก็เนี่ยเราก็พยายามลองดูนะ เราสนับสนุนนี่ถือว่าเป็นของเซิร์ฟไทยเราทำเองเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แม้แต่รูปกับ skill จะเป็นของเขาแต่เราก็ปรับเปลี่ยนเล็กน้อย เอาละ เดี๋ยวเราจะรีวิวนี่ออกมา2กล่องนะครับ เป็น TD 01 และ 02 01 เป็นไร
อ่า ส่วนหนึ่งเป็นดราก้อนเวิลด์ครับผม
02 เป็น
เป็น Danger World
Ranger ราคาแค่ 120 บาท
นี่ทีเด็ดเลย
กล่องละ 120 แม่งโคตรถูกเลย แล้วถ้าซื้อ Shopee พี่ผ่านไลน์นะ เหลือ 60 บาท แม่งเหมือนยูกิก๊อปเลยว่ะ
<laughs>
ยูกิก๊อปเปล่าวะเนี่ย ไอ้ลินนี่ของบัดดี้ไฟก๊อปไม่ใช่ นี่นะครับ นี่ดู playmat แบบใหม่
อ่า
playmat นี่ราคา 300 นะครับ
มีสิ่ง
นี่มีพลังชีวิตเห็นไหม
แล้วก็มีโซนเวทเซตให้ละ
นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถึง 10แล้วถ้าเกิดมัน
นะ
20ทำไง เราก็เอาของวางตรงนี้นะ
เป็นลูกเต๋าหนึ่งอันวางตรง 20
อะไรก็ได้แต่เหรียญอะไรก็ได้ 10แล้วก็ไล่มาเป็น 21 ที่
อ่าใช่ครับ อ่า แล้วก็
30แต่ถ้าเกิน 60นี่ก็ ทุย
ซื้อ playmat อีกอันมาต่อ
<laughs> ทุย
<laughs> มาต่อยาวไปเลย
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนี่ นี่เลยกล่อง
โอ้โหกล่องภาคนี้สวยจังเลย
สวยไหม
สวยมาก
นี่โอ้ยแดง
ต้องดูข้างหน้ามันโอ้โห
จะไอ้อันไหนหน้าในหลังวะ
นี่หน้าอันไม่อันนี้หน้าอันนี้ข้างหน้า
อันนี้หน้านะ เฮ้ย นี่ที่เก็บไม่เหรอข้างหลังไม่เหรอ
อ่ะข้างหน้า
เฮ้ยเชียว เฮ้ยนี่เนี่ยข้างหลังไอ้ต้า
เอาเหรอ
เวลาเก็บตรงนี้เขาไว้ข้างหลัง
อ๋อ
อันเนี้ยอยู่ข้างหน้า ไอ้เลยเมื่อกล่อง59ไอ้ยี่ห้อมันจะอยู่ตรงนี้
นะ
ไอ้ตัวแฟะๆอยู่ตรงนี้อ่ะ110 บาทสวยไหมจะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อน
ใช่
59แฟะๆก็อยู่ข้างหน้านะเนี่ย
อ้าว 7K อ้าวตกลงอันนี้ข้างหน้าใช่ไหม
<laughs>
ข้างหน้าข้างหน้า
แฟะๆเนี่ย 7K นี่นะครับ ดูเบอร์เลย ลืมบอกเลยเป็นวอลหนึ่งเริ่มต้นเลยนะครับไป ไอ้ตกลงทำไมเขาเอาคนนี้มาขึ้นหน้ามาภาคใหม่
ก็ก็คนนี้เป็นคนเล่นดราก้อนเวิลด์กาโอ
อันนี้ภาคแรกเหรอ
เฮ้ย
ใช่ครับ
ภาคแรก
กาโอไม่ใช่
ภาคแรก
ไม่เอาภาคแรกเหรอ
ใช่ภาคแรก
ใช่ใช่
พี่นึกว่ากาโอเป็นตัว ภาคสองอ๋อนั่นลูกกาโอ
ใช่ครับ
มีภาคสองด้วยพระเอกเกาเนี่ยพระเอกภาคสองภาคสามภาคสี่ประมาณเนี้ย
อืม ภาค อืม
อ๋อ
แล้วมาภาคสุดท้ายถึงเป็นไอ้นี่
ไอ้กาโอนี่ยาวๆใช่ไหม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่า มีอะไรบ้างลืมบอกตอนอื่นนะครับนี่เลย มีอะไรมีโอ้ย57 ใบนะครับ
อ่าเพราะมี
โคตรเยอะ
การ์ดของภาคเก่ามาให้ด้วย
แถมด้วยมีรีบีด้วยแล้วก็มีสุ่มหลังกล่อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อีกหนึ่งใบนะครับเดี๋ยวดูภาคเก่ามีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ
อันนี้เลยครับนี่ จะเป็นนี่ครับกล่องนี้นะครับพี่แกะออกมาละข้างในมีอะไรบ้างนี่เลยสนามพร้อมเล่นก่อนเลยถ้าเราไม่ซื้อ playmat นี้นะ เราก็จะมีสนามมาให้
สนามมีประโยชน์ด้วยนะครับ อันนี้
นี่
นี่มีประโยชน์ตรงนี้แหละ
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย เฮ้ยแล้วเราจะใช้ ride counter ดีไหม หรือใช้ตรงนี้ดีวะ
ผมว่าอันนี้ก็มองชัดมากเลยนะ
ชัดไหม
<laughs> ชัดมาก
เดี๋ยวต้องลองของใหม่ต้องลอง
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่นี้ชัดว่ะ
มันก็ชัดเลย
นี่ก็ชัด กูกลัวอย่างเดียวแหละเล่นมันแล้วแม่งมือปัดแพ้
<laughs>
ทำไงวะ
เออเลยลองเออเลย
เฮ้ยมันสี่หรือมันสี่หรือมันห้าวะ
<laughs>
อันนี้สนามสวยนะเป็นสนามใหม่มีอะไรแตกต่างจากของเก่ามั่งนอกจากตัวนี้
มีเพิ่มโซนเวทเซตมาให้ครับ
มีเซต มีเซ็กมาด้วยเซ็ต
ครับผม เพราะปกติพอเราสนามเก่าเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเอาการ์ดเซตไปไว้ตรงไหนนี่เขาทำมาให้เลย
เฮ้ยแล้วของเก่ามีลำดับอยู่ข้างหลังใช่ป่ะ
ใช่ครับ
นี่การเล่นมี start phase main phase อธิบายนะครับ
เฟส final เอ็นฟรี
เอาละ มาเราจะมารีวิวเลยว่ามีอะไรมั่ง ใบแรกนะครับเขาให้ฟอยล์มาหนึ่งใบนะครับ
ไม่ Rising Flare Dragon
เดี๋ยวเราจะให้ดูฟอยล์ว่า เกรดไหมสวยไม่สวย ปุ๊บ
Rising Flare Dragon นะครับ
มา
ซึ่ง
ดูโอ้
ตัวนี้มี skill ใหม่ก็คือชื่อ skill
เดี๋ยวแป๊บขอดูสุ่มหลังกล่องพี่ยังไม่ดูเลย
นะครับ
เฮ้ยอันนี้เป็นการ์ดโฆษณาการ์ดกันเสีย โอ้โห
โอ้ย
ฟอยล์สวยว่ะ
ชิงชิงชิง
เฮ้ยมันมีกี่แบบวะตารู้ไหม
อุ้ย ผมไม่รู้ครับ
ไม่ได้ระเบิดต้านวอเตอร์นี้
ไม่รู้ แล้วมันฟอยนูนด้วยนะ
นู้นนี่เนี่ยถูแล้วปุ๊บเดี๋ยวต้องเอาลิ้นเลียพี่บอลเอาลิ้นเลีย
<laughs>
skill เป็นว่าไงต้ารู้ไหม
ใบนี้เหรอครับใบนี้บอกว่าจ่าย1 gauge ครับเป็น skill counter ภาคเก่าใบนี้ไม่ติดเคาน์เตอร์นี่ภาคใหม่เขาติดเคาน์เตอร์มาให้
<laughs>
ทำลาย monster 1ใบบนสนามคู่แข่งที่มี power 4,000 หรือต่ำกว่าครับผมง่ายๆเลย
เฮ้ยแล้วกฎมันเปลี่ยนกันเยอะไหม
ไม่เยอะขนาดนั้นครับ
ไม่เยอะใช่ไหม
มัน ใช่
แต่ว่าคนที่เอางี้แล้วกันคนที่เล่นบัดดี้ไฟท์มาก่อน
ไม่เยอะมาก
มาเล่นนี่ต่อได้เลยป่ะ
ได้ครับผมว่าได้
เดี๋ยวก็
มันทำความเข้าใจได้ไม่ยากใช่ครับ
นิดเดียวเลย นิดเดียวนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่จะมีลองเล่นนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้พี่จะของใหม่ก็ต้องลองอันนี้เลยใบแรกว่าไงต้า
Rising Flare Dragon มาพร้อมกับ skill ใหม่ครับ skill Buddy Gift นี่พอเรากด Buddy Gift เนี่ยสามารถหยิบการ์ดจากใต้ Buddy เนี่ยก็คือเป็นการ์ด Buddy Gift ขึ้นมือได้ แล้วก็คอนะครับจ่าย1 gauge แล้วก็จ่าย1เลือดนะครับพอเรามาลงสนามเนี่ยทำลาย monster บนสนามคู่แข่งนะครับที่ power 4,000 หรือต่ำกว่า1ใบครับผม
4,000นะ
<laughs> ใช่ครับภาคแรกมันก็ประมาณนี้แหละ
คือตอนเนี้ย ไอ้ที่เราเล่นกันเนี่ยไอ้ C ไอ้นะ CPT 03เนี่ยแม่งเป็น มันเป็นไรเฟิลกับเป็นระเบิดน้อยหนา ตอนเนี้ยมันเอามือต่อยกันนะครับ
<laughs> ใช่ครับเอามือต่อยกันอยู่
ไรเฟิลปืนกลอาก้าอะไรเนี่ยนี่แม่งเริ่มมือต่อยนะครับ
ใช่ครับ
ไม่รู้จะมีมีดด้วยบางงานเนี่ย
<laughs>
ต้องต่อยจนกว่าจะตายครับ
ใช่ครับ ต่อไปครับคนนี้ชื่ออะไร
กล่องละ120 บาทนะครับ
Gigan Sword Dragon นะครับผมจ่าย2 gauge แล้วก็ทิ้งมือ1เป็น cost นะครับพอรามมันลงมานะครับทำลาย monster บนสนามคู่แข่งที่เป็นไซส์2หรือต่ำกว่า1ใบ
เดี๋ยวพี่จะจัด deck ด้วยนะซื้อแบบ2กล่องนะต้า
ครับผม
2กล่องแล้วเดี๋ยวพี่จัด deck ให้ดูเลยว่าจัดแบบไหนนะ
ครับผม
อันนี้ให้มา2ใบนะครับ
ใบนี้เก่ง
เก่งไหม
สำหรับภาคนี้ยังเก่งเพราะว่ามัน defense หนาครับ
defense เท่าไหร่
8,000
อุ้ย
หนาหนามันตีเข้ายากนั่นน่ะสิครับ
จะตีเข้าวะ
ครับจามาด้าดากอนครับผมตัวนี้โล้นๆเลย
คือ
ไม่มี skill
skill ไม่มีซกเกงอะไรเลย
แต่ข้อดีตัวนี้คือตีแรงตีตัวเมื่อกี้ตาย
ไหนดูสิ
power 8,000 เอาไปฟาดกันได้
นี่8,000นะครับ defense 4,000นะครับ
เน้นพลังนะถ้าเป็นช่วงภาคใหม่ๆเน้นพลังกันไปก่อน
อ้าว ช่วงนี้เน้นพลังก่อน
ใช่ใช่เน้นพลัง
กูตีไม่เข้ากูลิงก์ตีไปก่อน
<laughs>
มึงมีป้องกันก็เอาไป มึงไม่มึงโดนกู ไม่มี skill จับเลสจับเลิศมีเปล่าวะ
ดี ไม่มีนะ
ยังไม่มี
ไม่มีจงจั่วอะไรก็น้อย
ห้ามลุกห้ามเลิกเอ้ย
ตัวเดิม
ตัวหน้ากล่องนี่
ใช่ครับผมตัวบัดดี้
ให้มากี่ใบพอดูสิ
ไป
1 2 3 อ้าว
เขาใจดีนะครับ
เฮ้ยสี่จริงๆเนี่ยซื้อกล่องเดียวก็เล่นได้นะครับ
ใช่แล้ว
เพียงแต่ว่าถ้าเราอยากได้บางตัวเนี่ยเดี๋ยวเราดูก่อน
ใช่ครับ
อย่างเช่นตัวเนี้ยสมมุติอาจจะไม่ใช่ตัวนี้ก็ได้ ออกหน่อย ไอพี่ว่าหน้ามันเหมือนกันด้วยไอ้ตาบอกพี่ ผมยิงปืนแล้วผมปาระเบิดแล้วผมใช้เอามือมาต่อยกันเนี่ยนะ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนแล้วกันเก่งไม่เก่ง
เล่นไปเรื่อยเดี๋ยวผมอาจจะชิน
ไอ้ตา
แค่มันไม่ชินเฉยๆแหละ
ไม่ต้องลำเยอะแล้วเดี๋ยวเสาร์นี้จะแข่งยังไงกูยังงงๆอยู่นะเอาอะไรแข่งเอาแบบว่า แข่งแบบไหนบ้างดีวะ ก็ต้องแข่งทั้งบัดดี้ธรรมดาแล้วก็แข่งแบบ เนี่ยแบบนิวไดเนี่ย
แต่ ดิวได้ก็
ย้ำนะครับที่ภาคนิวไดนะครับ
สองเวิลด์กันไปก่อนต่อยกันมันๆ
เดี๋ยวเสร็จแล้วพี่จะจัด deck ให้ดูด้วยนะแนวทางจัด deck นี่เลย
ต่อไปครับชื่ออะไรเนี่ย Extreme Sword Dragon ใบนี้ก็โล้นๆเหมือนกันครับแต่ข้อดีของตัวนี้คือคีย์ครับ3คีย์ตัวนี้ถ้าแบบเขาเปิดกลางก็เอาตัวนี้ลงไปตี
คีย์เยอะแต่ นี่
work เลย
คีย์เยอะแต่
แต่
พลังตีไอ้บ้านี่ไม่เข้า
พลังใช่
ไอ้ตอนนี้เรามีแค่2 clan นะครับมี
เฮ้ยสองเวิลด์
ดราก้อน2วัวมีดราก้อนกับอะไรนะ
Danger ครับ
กับแดนเจอร์นะ
ใช่ครับผม
แหมต้องกักให้กูซื้อ2บางตัวให้3ใบ2ใบต้องกักให้กูซื้อ2กล่อง คิดนะคิดนะไอ้แต่ตอนนี้ต้องชื่นชมเขานะเขาขายแค่120แล้วความพยายามของเขาคือเขาตั้งเซิร์ฟขึ้นมาเลยนะครับ
<laughs> ใช่ ใช่ตั้งเซิร์ฟขึ้นมาเลย
เซิร์ฟไทยนะครับ
นี่ตัวนี้ Thousand Rapier Dragon
เราล้นอีกแล้ว
โล้นๆแต่ตีตั้ง 5,000 ครับตัวนี้เป็นไซส์1ตี
ไม่
5,000
โอ้ยไม่แน่นะเว้ยต้า
เยอะ ผมเห็นแบบเนี้ยสักช่วงภาค2ภาค3เขาผมยังเห็นเขาใส่กันอยู่เลย
อะไร
โล้นๆแต่ยังใส่กันอยู่เลยมันตีแรง
ไม่แน่นะต้าสักวันญี่ปุ่นอาจจะมาซื้อลิขสิทธิ์เราเปล่า เฮ้ย
<laughs>
คนไทยครับขอซื้อนิวไดคืนครับ
ขอคืน
ขอซื้อนิวไดเพราะเรามาคิดเอง
นะ
ต่อไป
ตัวนี้มี skill แล้ว
โอ้ยมี skill มาอ่านกันหน่อย
Bear Trap Fang Dragon นะครับผม ตัวเนี้ยภาคก่อนไม่มี skill ภาคนี้มี skill แล้ว ก็คือในระหว่าง turn ของคู่แข่งนะครับ พอเวลามันถูกทำลายจากความสามารถของการคู่แข่งนะครับ สามารถจ่าย1 gauge นะครับ ถ้าจ่ายยิงเลือดคู่แข่งหนึ่ง นั่นแหละ
เปิดไหมเหมือนเดิมไหม
ไม่เหมือนครับ เมื่อก่อนมันจะเป็นตัวโล้นๆ ตัวเนี้ย
เอาโล้เลยเหรอ
โล้นเลย แต่เขามี skill แล้ว
พี่ชักอยากเห็นมันเล่นกันแล้วว่ะว่าดูดิมันจะเล่นกันกี่ turn
เฮ้ยถ้าผมจำไม่ผิดตัวเนี้ยภาคก่อนก็โล้นๆเหมือนกันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ฮะเหรอ ดูดิมันจะเล่นกันกี่
จำไม่ได้
turn นี่มันจะมี chaos บอกว่าอีกหน่อยเนี่ย
นะครับ มีแหละ System Dagger เอ้ย Systemic Dagger Dragon ครับผม
แล้วไหน skill มันอยู่ไหนวะ
มันโล้น
ไม่มีเลยเว้ย
ๆโล้นๆเหมือนกัน
ไม่ต้องเลยเล่นภาคแรกๆนี่เอาหมัดมาต่อยกันนะครับเอาพลังมาตีกัน
ตัวนี้มัน
ไม่ต้องสนเลยว่าใครเก่งกว่าใครเนี่ยว่าใครเก่งกว่า
อ๋อตัวนี้มันแค่แบบ defense หนา
defense เท่าไหร่ 3,000เองไม่หนาหรอก
3,000
หรือว่าเดี๋ยวนี้แค่นี้ถือว่าหนาวะ
ก็ นะถ้าเป็น
ภาคนี้หนาเหรอ
ก็โอเคอยู่กลางๆกลางๆ
เอาเหรอ เอาแล้วไอ้ defense แม่งเท่าไหร่วะ 8,000 จะไปตีมันไงวะเนี่ย
<laughs> นี่อันนี้หนาของจริง
นี่เลยเกรดหนึ่ง เป็นเท่าไหร่
นี่
6,000เกรดหนึ่งแม่ง defense 6,000
วอนชิลดากอนนะผม
ไหนว่า skill มันนี้ไม่เห็นอีกแล้ว
เจ้าไม่สามารถชนะได้ด้วยการป้องกันเพียงอย่างเดียว
อันนี้ skill ใช่ไหมทุยอันนี้คือมันโอ้อวดมันโอ้อวด
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ นะ Favor Tech Favor Tech
สองใบสองใบโอ้อวดมา เกรดหนึ่งไอ้ไซส์หนึ่ง
ในที่สุดก็มี skill กันแล้ว
มา เรามาเวทมนต์กันดีกว่าโมมลุกกึกกึ๋ย
นะดากอนิกิมัวนะครับผมรายการนี้ได้ถ้าพลังชีวิตเราเป็น5หน่วยต่ำกว่านะครับ ติดการ์ด name per turn ก็คือใบนี้ใช้ได้แค่ใบเดียวต่อ turn การ์ดชื่อเนี้ย
คือถ้ามีชื่อนี้นะ
ใช่ครับผม
ถ้ามีนี่สองใบก็ใช้ได้แค่ใบเดียวนะเพราะมันใช้คำว่าติดชื่อนะครับ
ครับผม ครับผมทิ้งมือทุกใบแล้วก็จั่ว3ใช้ได้ทีละครั้ง
อะ แล้วถ้ามือเยอะๆกูก็ไม่ใช้เนี่ย
ครับ
เอาไว้น้อยๆน้อยๆอ่ะ
แต่ภาคนี้มือมันจะแบบ รวดเร็วมือหายอย่างรวดเร็ว
โอ้ยโอ้ยให้มันสี่เลยเว้ย
ให้มันสี่ ผมจำไม่ได้แบบนี้ว่า skill เหมือนเดิมหรือเปล่า แต่น่าจะเหมือนนะ
แม่ อยากจะดูเล่นแล้วสิกดเปลี่ยนไปแค่ไหน เดี๋ยวกดหลักๆลองบอกแล้วกันนะจ๊ะ
ใช่ครับผม
ตอนช่วงจัดเด็กนี่ไงที่ได้ส่งหลังกล่อง
ดราก้อนบีดบรีด จ่าย1 gauge ครับ เป็นเคาน์เตอร์ทำลาย monster บนสนาม1ใบบนสนามที่มี power 4,000 หรือต่ำกว่าครับผม
ฮะเหรอ
เอ๊ะ มันทำลายบนสนามเราได้ด้วย ว้าว
ทำลายเราเนี่ยทำลายทำไมวะ
<laughs> ไม่รู้ครับ
บังคับป่ะ
ไม่ครับ ทำลายใครก็ได้ไง
ไม่บังคับนะ มึงนี่นะกินเพื่อนก็กินนะมึงทำไมไม่เอาคู่ต่อสู้เอ้ยหรือว่าเราจะมีแบบว่าทำลายเราอะไรมีไหม
มีอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง
อีกหน่อยวะ อีกหน่อยจะไปรวมกับชุดอะไรบ้าบอคอแตกไหม
อ๋อ ไม่รู้ครับ
แบบว่าใบเนี้ยชุดแรกๆแล้วเคยมีไหม
มี
ไม่เคยมีแบบเฮ้ยชุดแรกๆแม่งไม่ใช้กันเว้ยออกมาสองสามภาคว่าเฮ้ยไปหากันตัวละ 100ใบแม่งเป็นร้อย
ใช่ครับ มีครับมี
ใบเนี้ยจะกินเพื่อนอาจจะเยอะก็ได้
ใช่ใช่กินเพื่อนตัวเองได้
ต่อไป
นี่ครับดาโกเนจีครับเท่มากใบนี้เมื่อก่อน skill counter ครับเลือกมังกรก่อนเหล็กที่กำลังต่อสู้อยู่หนึ่งใบนะครับ monster นั้นเนี่ยจะได้รับ power บวก3,000 defense บวก3,000จนจบการต่อสู้นะครับอ๋อแล้วก็ได้
อัปเกรด
counter attack ด้วยแล้วก็มีอธิบาย counter attack อัน นี้
counter attack ยังเหมือนเดิมไหมว่าเขาตีมาไม่ได้เขาตายเองนะ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม ใช่ครับผม พลังเราต้องมากกว่า defense เขาพลังตัวที่กัน
ยังเหมือนเดิมนะ
ใช่
กฎหลักๆเหมือนเดิมใช่ไหมเรื่องการต่อสู้ต่างๆ
ใช่ครับใช่ใช่
แล้ว stack chain เชิญต่างๆมี
chain มีเปลี่ยนตรงเมื่อก่อนเนี่ยตรง
ไอ้ยะ
start phase ตรง charge and draw มันจะมี chain ให้เราเล่นได้ให้ไล่ล้ำได้ใน
อ๋อ
start phase
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ตัดทิ้งไปเลยห้ามไม่ให้แล้ว
เอ้า แล้วจะเล่นได้ตอนไหน
เล่นไปเล่น main phase เลยครับ
อ๋อเข้าไป phase นะ
ใช่ใช่
ต่อไปครับเราเนี่ย
<laughs> นี่
ต้องมีโล่นะครับชีวิตนี้
โลมังกรเขียว ไล่ได้ถ้าในระหว่างการโจมตี turn คู่แข่งครับแล้วเราไม่มี monster ช่องกลางเคาน์เตอร์ครับยกเลิกโจมตีแล้ว heal หนึ่งเหมือนเดิมเป๊ะ
ฮะต้องไม่มีช่องกลางเหรอ
ใช่ครับเหมือนเดิมเลย
เอ้า
ต้องไม่มีช่องกลางใช่
โหกูต้องเปิดล่อตีนนะเฮ้ยมันจะมีใครมี penetrate ไหมตอนนี้ไม่มีนะ
มีแค่ danger ครับ
เฮ้ยโห มาแล้วเหรอ penetrate เลยเหรอ โอ้โหไหนวะ กูดีละกูไว้ช่องกลางให้แม่งเลยมี penetrate 4ใบนะครับโล่ดูซิจะมีโล่ไหมนี่ก็เป็นอาวุธ
นี่ครับดาบมังกรดาโกเบครับคอนะครับจ่ายทิ้งมือหนึ่งแล้วจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็โลนๆเลย
ไหนวะ สามใบ
เน้นตี
แล้วมันได้อะไรอ่ะใส่ลงไป
ไม่ได้อะไรทั้งนั้น <laughs> โล้นๆเลย
ไม่มีอะไรเพิ่มเลยเหรอ
สิ่งที่ดีของมันคือมีสามขีด <laughs>
อ้าวดูดาบอีดาบอีกอันดิ
ชื่ออะไรนะ ดาบมังกรดาโกเฟียเลสโล้นเลย
กลัวมากี่โลนะนี่โล้นกว่าอีกเปล่าเนี่ยโอ้แม่งแม้แต่รูปยังโล้นอ่ะโอ้โห
<laughs> โล้นเกิน
เฮ้ยตัวนี้การ์ดตอนญี่ปุ่นมีใช่ไหม
ใช่ครับ
พวกนี้เราไม่ต้องคิดเองนะเรื่องรูป
ใช่ครับ
เราแค่มาเปลี่ยนเทคบ้าง
นี่สุดเท่
นี่เป็นไงไม่ตายเป็นไง
กาแกนทัวพันเชอร์
ไอ้นี่มัน
ไล่ได้ถ้าคู่แข่งอยู่ในชีวิต4หน่วยหรือต่ำกว่านะครับแล้วก็เราและคู่แข่งต้องไม่มีช่องกลางด้วย คอร์สมันคือจ่าย4 gauge นะครับ แล้วก็นี่เทคที่เพิ่มขึ้นมาจากภาคก่อนก็คือใบนี้โดนยกเลิกไม่ได้แล้วความเสียหายไม่ถูกลดลง ยิงเลือดคู่แข่ง4โอ้ แต่ผมลอง
ห้ามยกเลิกใช่ไหม
ใช่ครับผมลองเล่นแล้ว
เป็นไง
เกรดไม่พอ
<laughs> ใช้เกรดเท่าไหร่วะ
4ผมพยายามแล้ว
นี่ต้องมีเด็กเสริมนะ
แต่ว่าใส่ติดไปก็ได้
เดี๋ยวมันจะมี BT01 นะครับเดือนหน้า
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวจะมา
มี ND
เป็นแจ็คไนท์ใช่ไหมครับ
BT01 BT01
ใช่แหละ ถ้าตามภาคก่อน
เออวะ ทำไม่ได้วะ
นี่ของใหม่ของใหม่ นี
อ๋อ่
buddy ของฉันไม่ใช่ เป็นการ์ดชื่อ Rising Flare Dragon เอ๊ะงงว่าทำไมมันซ้ำกับใบก่อนเพราะใบนี้คือการ์ดประเภทใหม่ของภาคนี้
นี่พี่ลืมให้ดูหลังกล่อง
Buddy Gift ครับผม
เอ้ย นี่เดี๋ยวดูหลังการ์ดก่อนนี่
ภาคใหม่ภาคใหม่
ไม่ก็มันไม่มีกรอบนะครับ
นี่ <laughs> ไม่มีกรอบแล้วนะขาวโล้นเลยนะ
นี่คนไทยคิดเองนะครับ
ใช่
คนไทยคิดเองครับแค่ขยายปุ๊บแล้วมองไม่เห็นกรอบ
เพิ่มมานิดหนึ่ง ND ND กับคำว่า
เฮ้ย ND
New Dice
เฮ้ยเราเปลี่ยนมากไม่ได้ญี่ปุ่นเขาคงไม่ให้เราเปลี่ยนเฮ้ย
ใช่ครับ
แต่หลัง การ์ดตัวนี้ใช้ได้พี่ว่ามัน work ว่ะ
ใช่ครับ
แต่คนอื่นเขาว่าไงไม่รู้นะแต่อันนี้ส่วนตัว
ทำสวยตั้งแต่หลังแรกและหลังเบลแลบทำสวย
แต่อันเนี้ยแม่งเอ้ยกูดูแล้วมันของแถมการ์ดนี่ของ ซื้อขนมแถมการ์ดแกไม่รู้อ่ะ
Buddy Gift
บัดดี้กิฟต์ใช้ยังไง
เนี่ยเป็นการ์ดประเภทใหม่คือใบเนี้ยจะไม่ได้อยู่ใน main deck ของเราครับผมมันจะไปวางอยู่ใต้ buddy ของเราใบนี้ใช่ครับผมวางในสภาพคว่ำและถ้าพอเราทำการ
อ้าวเหรอ
buddy gift เนี่ยเราก็จะหยิบการ์ดจากในใต้ buddy gift เนี่ยขึ้นมือหนึ่งใบ แล้วก็ถ้าเราใช้งาน buddy gift หรือว่าเราทิ้ง buddy gift หรือเอา buddy gift เข้า gauge หรืออะไรสักอย่าง
หมายถึงไอ้ตัวนี้เลยฮะงั้น
ใช่ใช่ครับผมมันจะกลับไปที่ส่วน buddy มันจะกลับไปที่เดิมในสภาพหงายหน้า
อ๋อมันจะได้กลับไป
ถูกต้องแล้วเราไม่สามารถเอาไอ้ตัวที่หงายหน้าเนี่ยกลับขึ้นมือมาได้ต้องใช้ใบใหม่เรื่อยๆอ๋อแต่ว่ามันเอาเข้า
อ๋อตัวไหนหงายก็เลิก
gauge ได้ แต่เข้า gauge ในกรณีนี้คือถ้าเอาเข้า gauge แล้วมันตกมันจะไม่ตก drop มันจะกลับไปที่ buddy
เหมือนเดิมก็ไปหงายหน้าเหมือนเดิม
ถูกต้องใช่ครับผมแต่ว่ามันอยู่ใน gauge ได้
ถ้าหงายหน้าก็คือ กลับมาที่เดิมก็จะหงายหน้าเสมอเสมอ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับผมมี skill
เอา
buddy gift พอลาเนี่ยมันใช้งานเหมือน เวททั่วไปเลย ใบนี้มันก็จะมีกำหนดนะครับว่า skill buddy gift Rising Flare Dragon ต้องเป็นตัว Rising Flare Dragon ลงมาในสนามใน โดยใช้ buddy gift ถึงจะได้ใบนี้ขึ้นมือใช้ใบอื่นมาไม่ได้
เอาเหรอ
ถูกต้องต้องเป็นตัวนี้ชื่อนี้เท่านั้น มี2อย่างให้เลือกใช้ครับผมเทคแรกครับใน turn นี้ buddy ของเราจะบวก power 2,000 แล้วก็ เรา heal เลือด1และชาร์จ1 gauge มี2 skill
เลือกเอานะครับให้มา2ใบ
ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เทค2 แหละ
เขาใส่กันกี่ใบวะตาสี่ไหม
4ครับก็ตามจำนวน buddy เรา
ก็ มันไม่ได้ขวางมือถูกไหม
ใช่ครับ
มันไม่เปลืองมือไม่เลยนะใส่ 8ใบได้ไหม
ใช่ ได้ครับได้มันไม่จำกัดเลยถูกต้อง
เอาจริงเอาจริงดิ ไอพี่พูดเล่นเอาจริงเหรอเนี่ย
ล้านก็ได้
เฮ้ยเจ้า มึงต้องซื้อ500,000กล่องมึงได้ล้านใบเนี่ย500,000กล่องคูณ120แต่ได้
ตึงๆ
60 ล้าน ไม่
แฟก
แฟเหมือนเดิมดิ
เหมือนเดิมแหละเอ้ยใช้ generic ได้ไหมผมก่อนโอเคใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ได้ไหม
generic เดี๋ยวคงมีมาแหละเห็น spoil ไว้แล้วใบหนึ่งอุลตร้าแมน
จริงดิ เจ็ดเคล
เป็น generic
เน่เน่เน่ รีวีที่ทุกคนรอคอยนะครับ
อันนี้บอกก่อนว่าเป็นการ์ดภาคเก่าเล่นกับไอ้พวกนี้ไม่ได้นะ
นี่เราเรียกภาคเก่าแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
มันเป็นภาคที่แล้วที่ของญี่ปุ่นและภาคเก่านะ
ใช่ผมวิธีดูง่ายๆคือดูตรง
ตรงไหน
เขาเรียกว่าอะไรข้างล่างการ์ดมันอะ
ตรงไหน
ข้างล่างการ์ดภาคใหม่เนี่ยมันจะเป็นสีดำๆเดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่ ข้างล่างมันจะเป็นสีดำนะครับ
เอาชี้เลยชี้เลย
นี่ตรงนี้ตรงข้างล่างตรงนี้
ม
โอ้โหไม่โฟกัส
ื อมันบังสนิท
นี่ตรงนี้ตรงนี้
เขียนว่า
เห็นไหมมันจะเป็นกรอบดำๆแล้วก็เขียนว่า ND ครับผมมีสัญลักษณ์เหมือนดูภาค
อ๋อเอ็นดีนะ
V เลย มันก็จะมีสัญลักษณ์ตัว
แล้วดูหลัง
V
อ้าว เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่เอาไปเล่นรีบีคือตัวภาคที่แล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
นี่มันต้องมีกรอบกับธรรมดาของญี่ปุ่นนะ
มันจะเป็นหลังธรรมดา ดูตรงนี้ก็จบแล้ว
แล้วญี่ปุ่นมีใบนี้เปล่าวะ
ไม่มีครับ
จริงนี่คิดเองแต่กี้บอกว่าอาม่าติดนี่แบบว่า
ถูกต้อง
สามารถติดปีกเลยเนี่ย
ผมลองแล้วมันก็เหมือนแล็กสาขา2เลยนะตอนนี้เท่าที่ลองเล่นเป็นแล็กแบบที่ไม่ได้แบนบัญชีอ่ะ
มันจะพังเราหรือเปล่าเฮ้ยหรือว่ารีบีแม่งจะออกมาเร็วระยำทุกตัววะ
ผมว่าก็มีความเป็นไปได้ครับ
ไหนดูที่ skill ว่าไง
กระดิ่งคังกุระแห่งการบูชาหรือว่าบัดดี้นะครับผม การ์ดใบนี้บนสนามแล้วก็ item ที่มีการ์ดนี้ใน soul จะไม่ถูกทำลายครับผมแล้วก็ถ้าการ์ดนี้อยู่ใน soul ของ item เรานะครับการ์ดนี้จะไม่ถูก ถอด หมายถึงอะไรอ๋อไม่ถูกถอดออกจาก soul ของ item นะครับแล้วก็ item ของเราจะไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือด้วยนี่เป็นเทคที่เพิ่มมา
โอ้
แล้วก็เมื่อจบ turn แต่ละฝ่ายนะครับสวมใส่การ์ดนี้จากใน soul แล้วก็นำการ์ดที่สวมใส่ก่อนหน้านี้กลับขึ้นมือก็คือเอาร่างทรงเรากลับขึ้นมือแหละนี่ skill ทีเด็ดของเขามาแล้วเป็น skill counter ครับติดเป็น
เดี๋ยวนะ
ability name per
มือพี่สั่นเอาว่ามา
เป็น ability name per turn ก็คือ ชื่อความสามารถนี้ใช้ turn ละครั้ง ชื่อ skill ก็คือกระดิ่งคังกุระแห่งการบูชานะครับถ้าเราสวมใส่ การนี้เป็น item อยู่นะครับเอาเทปไฟฟ้าไซส์3จำนวน1ใบจากมือเนี่ยวางทับการ์ดใบนี้นะครับแล้วก็การนั้นน่าจะถือว่าเป็น item จนกว่าจะออกจากสนาม ทีนี้มันเก่งขึ้นยังไงปกติเนี่ยกระดิ่งเนี่ย พอเราเริ่มคนแรกนะครับพอเราติดกระดิ่งเนี่ยเราจะไม่สามารถเข้าทรงได้
อ่ะ ติดเลยไม่ได้ใช่ไหม
ถูกต้องทีเนี้ยมีกระดิ่งรีบีมาเนี่ยมันจะเข้าทรงได้เลยแล้วเราฟาร์มได้แบบ <laughs> ฟาร์มยับเลย
จุดธูปบูชาพร้อมทรงได้เลยนะ
<laughs> ถูกต้องไปเลย
ให้มันไปเดียวเองว่ะ เฮ้ย มีต้องซื้อกี่กล่องวะเนี่ยมันต้อง4 กล่องวะเนี่ย แกมาขายไหมไม่ใช่ มีรีบีอีกแล้ว
นี่ รีบีครับ
ทำอะไรได้มั้ย
มังกรอัศวินจักรพรรดิสายฟ้าดัมบังเกอร์ดราก้อนรีเวลบัดดี้ครับผม
เอาดัมเบอร์เกอร์
คอนะครับก็คือนำการ์ด2ใบจากดอกเข้า soul ใบนี้นะครับเป็น skill แอคติด once per turn นะครับ เลือก Magic World Dungeon World หรือว่า Hero World ใน turn นี้ชื่อ World ของการ์ดนี้จะถือว่าเป็นชื่อเดียวกันกับ World ที่เลือกด้วย แล้วก็ถ้า flag เราเป็นกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าเขี้ยวมังกรนะครับการ์ดนี้ในช่อง drop เนี่ยจะถือว่าเป็น Magic World เป็น Dungeon World แล้วเป็น Hero World ด้วย
โอ้แถม
เป็น 4 World เลย
4 วอลเลยเว้ย
<laughs> แล้วก็พอเราคู่แข่งใส่โจมตีย้ายเป้ามาตีตรงนี้ครับมี soulguard triple attack และ penetrate ที่เด็ดคือมันเป็น4 World นี่แหละ
เดี๋ยวนะมันบอกถ้าแฟกเป็นจักรพรรดิ
แต่ flag ต้องเป็นจักรพรรดิต้องเป็นไรเทแหละ
แล้ว กูจะหาแฟกตอนไหน เดี๋ยวนะกูจะหาแฟกที่ไหนตอนนี้ พี่บอกเลยนะพี่ขายของมาหลายเดือนมาเนี่ย
flag ไรเท
เด็กถามมาไม่ต่ำกว่า500คนพี่กล้าบอกเลยแฟกจักรพรรดิอยู่ไหนครับพี่
อุ้ยต้องไปหามาขายหรือเปล่าเนี่ย
ขายเลยตอนนี้โคตร work อะ
flag ไรเท
ไอ้ต้ามีฟอยล์กี่ใบว่าช่วงโควิดตอนนั้นอะ
ผมจำไม่ได้
แจกมาบานเลยต้ามึงรีบไปขายเลย
flag ไรเท
โอ้แฟกอะไรเทแม่งหาควักเลยอะแม่งการ์ดมันมีเกือบพร้อมแล้วแต่ไม่มีแฟก
ใช่
แล้วนี่มาซ้ำอีกทีนะเฮ้ย
เก่งด้วยตัวนี้เก่งมาก
เฮ้ยเก่งขึ้นเยอะไหม
ก็ปกติอะกว่าเราจะได้4 world ผมว่ามันก็ต้องใช้การ์ด 2-3 ใบอะแต่ว่าทีเนี้ยเรามีใบเนี้ยเราก็ใช้ใบเดียว ได้ world ตั้ง3-4 world แล้วตอนนี้
มันช่วยอะไรถ้า30ผมจะช่วยอะไรบ้าง
มันจะมีพวกการ์ดประเภทแบบว่าทำอย่างนี้ตาม world ในหลุม
อ๋อแล้วก็ใส่การ์ดตัวที่ ใส่การ์ดตัวที่เราจะใช้หลาย world วันนี้แล้วก็เลือกใบเก่งๆเข้ามา
ถูกต้องครับผมใช่ ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นใบฟาร์มครับถ้ามีหลาย world ในหลุมจะได้นู่นได้นี่อะไรพวกนี้ประมาณนี้ครับผมใช่
มา
ตัวนี้ภาคใหม่ตัวนี้ภาคใหม่
ตัวสุดท้าย
นี่
อ๋อเดี๋ยวพี่ให้ดูหลังของนี่
ภาคใหม่ใบนี้ยังเป็นความลับอยู่
เฮ้ยคืออะไรวะ
หมายถึงว่า ยังหา deck เล่นกับมันได้ค่อนข้างยากแต่ผมเชื่อว่าอนาคตจะมี flag เฉพาะของมันเอง
ที่แท้ก็คือ KK มันมั่วออกมาใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
แต่ก็
ล้อเล่นนะ KK
แนะนำให้เก็บไว้ครับเผื่อว่าอนาคตมี flag เฉพาะของมันมา
เก็บสิใครเขาจะไปทิ้งไอ้ตา
12นักษัตรปีมะโรงไดนัสนะครับผมเป็นน่าจะเป็นพวก deck แบบเกี่ยวกับ12นักษัตรขอนะครับจ่าย1 gauge ครับแล้วก็ในระหว่าง turn ของเรานะครับต่อจำนวน12นักษัตรที่ชื่อแตกต่างกัน บนสนามแล้วก็ในช่อง drop ของเรานะครับตัวมันจะบวก power 1,100นี่เลย
พี่ว่าเขาเจตนาแจกมาทีละหน่อยทีละหน่อยนะชุดละหน่อย
ใช่ครับผม
เอาละก็ครบละ
เย่
ทั้งหมด57ใบบวกกับฟอยล์อีก1ใบไปไหนแล้ววะ
นู่นครับซ้าย
นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาแบบซื้อไป2กล่องแล้วจัด deck อย่างไรเราจัด deck ให้ดูแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ
ใช่ครับ
ถ้ามีการว่างเราจะจัดเล่นให้ดูเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวต้าเดี๋ยว2กล่องมารวมกันแล้วก็จัด
ครับผม ได้ครับ
deck อะไรเอามาเลย
ครับผม
นี่เลยเราจัด2กล่องนะครับ เทนหยิบดราก้อนมาหน่อยสิ นู่นในลังนี่ ขีดหนึ่งอันนั้นแหละมีอันเดียวอ่ะเราจัด2กล่อง2กล่องวันเทนนี่จะกล่อง อ่ะเนี่ยเราแกะมา2กล่องพี่ตาแกะมา2กล่องเนี่ยจัดให้เห็นเลยเนี่ย เอาละเราเริ่มจากอะไรดีเอา buddy นะ
ครับ
เอาอะไรนี่มาวางมาวะ
นั่นน่ะตัว buddy ผม
เดี๋ยวนะ1 2 3 4เอา4ใบโอเคbuddy เป็น5ใช้ตัวนี้เป็น buddy นะครับ
ใช่ครับ
นี่ตัวนี้
ตรงนี้คือ buddy gift
เห็นนะ พี่รีวิวไปแล้วนะก็ไปดูย้อนหลังเอานะ แล้วก็นี่ flag แล้วเราก็ยัด ใต้ flag 4ใบ
ยัดใต้ buddy ครับ แต่เอาจริงๆผมว่าเขาน่าจะอนุโลมให้ยัดแบบ
ยัด
ใต้ flag ได้แหละ
พี่จำผิด
คงไม่ต่างกันหรอก
แล้วก็ต้องตายให้ถูกกฎไงยัดใต้
น่าจะ
buddy แล้วก็พอใช้ก็หงายมาทีละใบอย่างที่บอกเห็นไหม
ใช่
พอมันไปโซนอื่นปุ๊บกลับหรือว่าจะลง drop ไม่ลงใช่ไหม
ใช่
มันกลับมาที่ใต้ buddy แต่ว่าเขาเนี่ยหงาย
ถูกต้อง ใช่แล้วก็จะใช้ไม่ได้นะต้องมาใช้ใบคว่ำ
ต้องใช้ใบที่คว่ำพี่ต้าถึงบอกว่าให้ใส่ล้านใบก็ได้นะแต่
<laughs>
นี่จะอยู่ลักษณะนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่อย่างนี้
เอ๊ะเดี๋ยวเขาจะเกิดคำถามว่าเอ้าแล้วทำไมใส่หลายใบเพราะว่า
อะไรวะ
buddy gift มันได้แค่ครั้งเดียวต่อเกมนี่ <laughs> ใช่ไหมครับ ภาคใหม่เนี่ยมันมีกฎใหม่ขึ้นมาก็คือพอเราเริ่ม turn เนี่ยปกติเราจะ stand กระดานเราก็คือ stand monster บนบอร์ด stand item แล้วก็จั่วหนึ่ง ทีนี้เราเพิ่มมาคือเรา stand buddy เราด้วยก็คือจะ buddy gift กี่ครั้งก็ได้
ที่ ขอเธอละครั้ง
ใช่ใช่
เออเว้ย ตอนนี้ แล้วก็เกรด3ตัวนี้นะไซส์3
ใช่ใส่สามเอาจริงตัวนี้ลดได้ครับถ้าคิดว่าเกรดมันกินเยอะไปแต่ผมใส่มาเพราะว่า
4
ถ้าเริ่ม turn แรกเลยเงี้ยผมอยากปิดกลางเอาไว้ save
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองเล่นดู
ใช่ครับ
เอาต้าได้ตัวเดียวกันเลยเหรอ
ใช่ครับแล้วก็ได้ไม้ตายเอาไป
ไอ้ที่โอ้ยนี่ไม่ตายแม่งสวยวะ ไอ้ขาวๆเงินเงินเนี่ย
กาแกนทัวพันเชอร์
นี่สวยเว้ย นี่ย้ำนะครับที่เป็นโครงนะครับใส่ตัวนี้เกรด3ไซส์3 3 4ใบ ตัวนี้4ใบจำหน้าได้นะ
อ่า
ถ้าซื้อไปก็คงจะจำหน้าได้ นี่ไซส์1 4ใบอันนี้ไซส์2นะ4 ใบ
ใช่ครับ
จัดง่ายๆรีบจัดรีบเล่นนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรซับซ้อน
ใช่ครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย
แล้วเวลามีอะไรเพิ่มเราก็เพิ่มทีละหน่อยเราก็จะไปด้วยกัน
ใช่ ใช่ครับ
เราจะเก่งไปด้วยกัน
ใช่
แต่ อันนี้ไซส์2 4ใบ
ใส่หนึ่งครับใส่หนึ่งใส่หนึ่ง
โอ้โหไซส์1ไซส์1ไซส์1 4ใบนะครับนี่อีก4ใบดูรูปเอานะดูรูปไปเลยเพราะพี่รีวิวแล้ว ดาบตะโปด <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ดาบ สีน้ำเงินชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วเนี่ย3 ใบอันนี้ดาบโล่งกว่า2ใบ
ดาโกเบฟ <laughs>
ลาเวทมนต์ตัวนี้ไอ้ตัวนี้บอกกินเพื่อนใช่ไหม
นะไม่ใช่ครับไอกินเพื่อนคือตัวนั้นไอตัวฟอย
กินเพื่อนกินเรา เอาผิดตัวผิดตัวเลยอันนี้4ใบนะครับเวทมนต์ แล้วก็ไอ้เก้าอี้4ใบ เก้าอี้ทำอะไรได้นะ
ไอ ทิ้งมือทิ้งมือทิ้งมือแล้วจั่วสามใบทิ้งมือหมด
เออใช่
อ่า
ทิ้งหมดแต่ว่าถ้ามี5ใบอย่าไปทิ้งนะ
ใช่ครับ
5ใบ เดี๋ยวไม่คุ้ม แต่ถ้ากระจอกก็ทิ้งแม่งไปเลย
<laughs> ทิ้งไปเถอะ
จัวมากระจอกกว่า
ไม่เผื่อแบบ
ว่ากระจอกนะ
หาไม่ตายหาไม่ตาย
เอาใจ
หา
กูไม่มีเกรด
<laughs> ไม่มีเกียรติอีก
ใช้กี่เกรดนะ
สี่
4เกรดตาบอกเกรดผมไม่พอพี่ นี่ต่อไปเป็นโล่เอาโล่มีแบบเดียวใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้เป็นแบบนี้ครับ
ใส่4ใบเต็มเลยนะเพราะว่าต้อง save หน่อยนะ
อ๋อ อยากใส่แปดอ่ะ
แล้วตัวนี้ใส่4ใช่ไหม
ใช่ครับผม
มัน skill นอกกินแล้วได้อะไรนะ
อ่าได้แค่ retire แค่นั้น
ทำลายทำล
นะทำลาย retire ทำลาย
ายแล้วคือเอาไว้ทำลายชาวบ้านนะ
<laughs> ทำลายเฉยๆ แต่เก่งนะเอาไว้ทำลายเนี่ยก็เก่งนะ
เก่งๆว่าทำลายตัวเจ๋งๆก็แม่งไปเลย
ใช่
แล้วก็ไม่ตาย4ใบ
อ่ายัดมาสี่งงแล้วสิ
ทำไม 4
มัน
เพราะว่ามันมีอยู่แค่นี้
<laughs> มันก็มีกันอยู่แค่นี้แหละ
ก็บอกตรงๆชุดเริ่มนะ
ใช่ครับ
จะไปเอาอะไรมากแต่ว่าก็ไม่มีใครเก่งกว่านี้ถูกไหม ไม่มีใครเก่งกว่านี้เพราะเด็กนี้เพิ่งออกมา2อัน
ถูกต้องครับ
ไปเลย นี่เดี๋ยวรีวิว คลิปที่2นะครับเป็น NTD 01 เอ้ย N บอลเราจะใส่รหัสที่รหัสอะไรดีวะ รหัสโค้ดของเรานี่คือภาค ND เราใส่ ND ก็มาแล้วนะบอล แล้วเราจะใส่รหัสอะไรดีวะ TD 01เนี่ยเราจะพิมพ์ว่าอะไรดี รีวิวพร้อมจัดเด็กนะรีวิวพร้อมจัดเด็ก2กล่อง อ่ะเราจะเอ็กซ์ใส่รหัสอะไรไปเนี่ย
ใส่ตามที่มัน
นี่เลยนะกันนี่ตามนี้เลยนะนี่ เห็นไหมครับ
bfn-td01
B F N เห็นไหมครับตรงนี้อุ้ยก็แดงแล้วนี่ครับ B F N T D 02 T D นี่คือตัวท้ายเอาก็คือตัวเริ่มต้น B F ก็เป็น Buddyfight ตัว N ก็คงจะเป็น New Die นะ ไอ้ภาคชุดนี้ไม่ต้องสนใจหรอก นี่เลย BFN TD 02 เมื่อกี้01 01 เป็นดากล้วยนะ ดากล้วยหัวเคาะไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ เราเป็นช่องมิสเตอร์นี่แล้วนี่เด็กอะไรเดี๋ยวไปรีวิว
Danger World
เดี๋ยวเจอนะไปละเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ